อุ้ยตัวเองน่ากินมาก
มาดูหม้อนี้ด้วยค่ะ
นี่เป็นการทำขนมจีนน้ำยา 100 กิโลในรอบ 1 ปีของซ้อเวย์นะครับ เช้าก่อนวันทำน้ำยาขนมจีนซ้อเวย์กับน้องๆศิลปิน 65 สตูดิโอไปซื้อของทำน้ำยาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ และรอบนี้น่าจะซื้อของเยอะเลยครับ
อุ้ยหรือว่าจะหัวใหญ่แบบนี้
สาเหตุที่ได้ทำขนมจีนน้ำยาในรอบนี้ เพราะว่าทีมงานทุกคนบอกว่าคิดถึงน้ำยาขนมจีนของซ้อเวย์เพราะว่าไม่ได้ทานนานมากเลยครับ แล้วก็อยากทำให้ทุกคนที่มาขอพรที่เทวาลัยได้ทานด้วย
ที่แรกความอร่อยนะครับ
นอกจากต้องซื้อผักซื้อขนมจีนและของที่จะต้องทำน้ำยาขนมจีนแล้ว ต้องซื้อถ้วยไปด้วยนะครับ ทุกคนจะได้ทานได้แล้วก็สะดวกเวลาทาน ซ้อเวย์บอกว่าการทำน้ำยาขนมจีน 100 กิโลเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ต้องซื้ออะไรเท่าไหร่ กะไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่ สรุปว่าซื้อไว้เยอะไว้ก่อน เหลือดีกว่าขาดครับ ตัดภาพมาในวันที่ทำน้ำยาขนมจีนนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่ากว่าจะได้น้ำยาขนมจีนให้ทุกคนได้ทานในช่วงเช้า ซ้อเวย์แล้วก็น้องๆต้องมาทำน้ำยาขนมจีนตั้งแต่ตี 3เลยนะครับ บ้านอื่นหลับกันหมด แต่บ้านเราทำน้ำยาขนมจีนกันแบบอ่อนอัวตั้งแต่เช้าเลยครับ รอบนี้เราใช้แก๊สกันหลายเตาเลยนะครับ เพราะว่าทำน้ำยากันเยอะ น้องต้ารับบทเป็นพนักงานส่งแก๊ส 1 วันนะครับ วันนี้เราทำกันที่บ้านพี่เบียร์นะครับ เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังของเรา เพื่อไม่ให้เสียงรบกวนเพื่อนบ้าน แน่นอนครับว่างานแบบนี้ขาดวายุกับเอไม่ได้ มาช่วยกันตั้งแต่ตี 3เหมือนกันครับ ดีนะครับที่มีน้องๆศิลปิน 65 สตูดิโอมาช่วย ไม่เช่นนั้นหนักกว่านี้แน่เลย ที่เห็นกำลังช่วยกันล้างหม้ออยู่นี้ และก็อุปกรณ์ทั้งหลายที่เราทุกคนเห็นใช้น้ำยาของเรานะครับในการล้าง เป็นน้ำยาอเนกประสงค์ที่สกัดมาจากธรรมชาติ และหลายคนก็ใช้แล้วติดใจกันมากเลยครับ เด็กๆแบ่งทีมกันทำหน้าที่นะครับ มีแผนกล้างผัก มีแผนกหั่นผัก แล้วก็มีแผนกเตรียมของสดด้วย โดยมีซ้อเวคอยกำกับอยู่ข้างๆ แต่ว่าซ้อเวยกของหนักไม่ได้นะครับ เพราะว่าหมอสั่งห้าม หมอนรองกระดูกของซ้อเวสึกครับ เพราะฉะนั้นการยกของหนักหรือทำอะไรหลายๆอย่างต้องระมัดระวังเป็นอย่างดี รวมถึงขับรถเองก็ไม่ได้ ก่อนจะเข้าสู่การทำขนมจีน ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านการฝากดวง ได้รางวัลที่ 1 12 ล้าน และมีหลายคนได้หลักล้าน หลักแสน และหลักหมื่น และหลายคนก็ได้ในเรื่องของการค้าขาย ได้แฟนต่างชาติ ได้ขายที่ดิน และหลายคนก็ผ่านพ้นอุปสรรคมาได้ ยินดีด้วยมากๆนะครับ พิธีในวันที่ 15 ที่จะถึงนี้ น่าจะมีข่าวดีอีกเยอะเลยครับ และตอนนี้ยังเปิดฝากดวงอยู่นะครับ ในวันที่ 17 นี้อาจารย์จะนำดวงของทุกคนบินไปทำพิธีที่ประเทศอินเดีย และเป็นพิธีใหญ่ที่วัดศักติปีถะครับ
อันนี้ใหญ่ๆ
ปลาที่ใช้ในวันนี้เยอะมากๆเลยนะครับจำไม่ได้แล้วว่ากี่กิโล นอกจากปลาแล้วก็มีไก่ด้วยครับ หลายคนถามว่าแล้วตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ไหน ตอนนี้อาจารย์กำลังหลับอยู่กับคำแพงครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของซ้อเวแล้วก็เด็กๆเขาทำกัน เพราะว่าช่วงนี้อาจารย์ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนที่จะเดินทางไปที่อินเดีย เพราะว่าอาจารย์ต้องไปทำพิธีให้ลูกศิษย์ที่ฝากดวงมาครับ ใครที่อยากฝากดวงสามารถติดต่อน้องแอดมินได้เลย หากไม่ทันรอบนี้สามารถฝากดวงในรอบต่อไปได้ ดูหม้อน้ำยาขนมจีนสิครับ ใหญ่มากๆ และมีทั้งหมด3หม้อเลยนะครับ
อย่าทีนะ
อาจารย์ถามซ้อเวนะครับว่าทำไมต้องตำตั้งแต่เช้า และทำไมต้องใช้เวลาในการทำมากขนาดนี้ซ้อเวบอกว่าสูตรของซ้อเวต้องมีหลายขั้นตอนไม่งั้นจะไม่อร่อย และดูจากของที่ใส่แน่นอนครับเผ็ดแน่ๆแต่สูตรน้ำยาขนมจีนซ้อเวจะเผ็ดแล้วก็นัวนะครับใครที่เคยทานแล้วน่าจะจำรสชาติได้ ต้มปลาเสร็จเรียบร้อยต้องมาแกะเนื้อปลากันต่อนะครับเห็นแล้วเอ็นดูมากๆ
โอ้ยไม่เอาแล้วนะทุกคน อันนี้ไปขอร้องๆจริงๆนะครับ น้ำยาขนมจีนครั้งนี้อาจจะเป็น ปีนี้ขอแค่ครั้งเดียว เจอกันใหม่ปีหน้านะครับ น้ำยาขนมจีนนะครับ
ซ้อเวน่าจะเหนื่อยมากเลยนะครับถึงขั้นบอกว่าปีนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วก็ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่มองไปมองมาบรรยากาศเหมือนงานบุญบ้านเราเลยนะครับที่ทุกคนต้องมาช่วยกันทำกับข้าวมองแล้วเหมือนงานแต่งของใครบางคนเลยครับ คนแกะเนื้อปลาก็แกะไปนะครับในขณะเดียวกันก็ต้มไก่ไปด้วยเพราะน้ำยาในวันนี้เป็นน้ำยาป่าที่ใส่ทั้งไก่แล้วก็ปลาด้วยเพื่อให้เกิดความเข้มข้นมากที่สุดครับหลังจากนั้นก็นำเครื่องทั้งหมดมาปั่นรวมกันเราไม่สามารถตำได้นะครับเพราะว่ามันเยอะมากเหลือเกินและที่สำคัญเด็กๆน่าจะตำไม่ไหวเนื้อปลากับไก่มาผสมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เครื่องผสมแล้วก็เอามาผัดในกระทะใหญ่ครับขั้นตอนเยอะมากเลยนะครับและตอนนี้เข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมซ้อเวบอกว่าทำปีละครั้งก็พอแล้ว เครื่องที่ผัดอยู่ดูเข้มข้นน่ากินมากเลยนะครับคนที่ผัดคือกุ้งกับอาร์ตนะครับเพราะว่าซ้อเวผัดเองไม่ได้เดี๋ยวจะกระทบกระดูกที่คอครับ
วิหนักมากเลยเนี่ย
ตอนนั้นอาจารย์อยู่ที่บ้านนะครับกลิ่นทะลุหอมไปไกลถึงอีกบ้านเลยนะครับ
ไงบ้าง
ปกติดีค่ะ
โอ้เยอะขนาดนี้เลยเหรอตัวเอง
อาจารย์เดินมาดูซ้อเวกับเด็กๆเห็นแล้วเอ็นดูมากๆทุกคนน่าจะเหนื่อยมากพอสมควรเลยครับแต่น้ำยาน่ากินมากๆเลยนะครับหอมมากๆ
อุ้ยตัวเองน่ากินมาก
มาดูหม้อนี้ด้วยค่ะ
น่ากินมาก
ภูมิใจนำเสนอใช่ไหมคะ
หอมหวนๆเลยอ่ะ
นี่สองหม้อเลย อันนี้ก็ข้นเหมือนกัน
แต่อันนั้นข้นกว่าใช่ป่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้หม้อเล็กกลัวแก๊สรับไม่ไหวก็เลยเป็นเน้นหม้อนี้
โอ้ยน่ากิน ได้นอนยัง
ยังไม่ได้นอนเลย ทุกคนยังไม่ได้นอนสักคนเลยตัวเอง พากันเจอ
กล้องมาตั้งแต่กี่โมง
ตีสองผมมาตีสองครับ
ใช่
อันนี้จะเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังเรื่องเหลือโรยหน้ายังเหลือต้องมาชิมอีกรอบหนึ่งชิมรอบสองว่ามัน
ใส่ไก่ ไม่มันก็เหลือแค่โรยหน้ากับชิม
ใช่
เขาก็เลยบอกว่าทำไมไม่ทำกันตอน6 โมงเช้า
ไม่6 โมงเช้าทันไหม
ไม่ทันว่านี่ก็9 โมง9 โมงแล้ว
ไม่ทันตัวเองไงก็ไม่ทันก็บอกแล้วว่าไม่ทันยังไงก็ไม่ทันต้องตี
ใช่ไหมใช่ ใช่ไหม
3เท่านั้นเขากะเวลาถูกไว้แล้ว
ก่อนที่อาจารย์จะไปเทวาลัยก็เลยต้องเติมกำลังใจให้กันนิดนึง
อ๋อ
ไม่ทัน
เรื่องแสบปากนะเขากินเขาชิม จะคนได้ไหมเนี่ย
และในที่สุดน้ำยาขนมจีนก็เสร็จเรียบร้อยเตรียมส่งไปที่เทวาลัยแล้วนะครับเพื่อให้ทุกคนที่เทวาลัยได้ทานแล้วก็ทีมงานทุกคนที่เทวาลัยครับ พอมาถึงเทวาลัยแล้วทุกคนก็ช่วยกันขนลงรถแล้วก็เตรียมเสิร์ฟนะครับ วันนี้คนมาขอพรเยอะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าหลายคนที่มาขอพรกับองค์พ่อองค์ปู่แล้วสำเร็จกันเยอะมากหลายคนก็สำเร็จด้านการเงินหลายคนก็การงานแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคในชีวิตมาได้ ซ้อเวอาบน้ำเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน่ารักมากเลยที่สำคัญใส่เสื้อสีม่วงกันทั้งบ้านเลยครับพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับบรรยากาศตอนนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มคนนึงก็ตักน้ำยาอีกคนนึงจับขนมจีนส่วนผักให้ทุกคนตักเองตามใจชอบเลยครับ
มีที่นั่งไหมอ่ะ เฮ้ยหอมจังเลยอ่ะหอมมากเลย เดี๋ยวให้เด็กๆเอาหาอะไรมาให้นั่งนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ทีมงานเอาเสื่อมาปูให้ทุกคนนะครับจะได้มีที่นั่งในการทานและเราจะทานกันเหมือนที่บ้านครับทานกันแบบกันเองและสิ่งที่ทำให้ซ้อเวและเด็กๆหายเหนื่อยนั่นก็คือคำนี้ครับทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยมาก
รสจัดมากเลย เข้มข้น
อร่อยมากเลยค่ะ มันมีทั้ง ไก่อะเนาะแล้วก็เนื้อปลา อร่อยมากๆ
อร่อยมากเลย
ตามใจฉัน
ตอนทานไม่เผ็ดเท่าไหร่ แต่พอหยุดทานนี้โหเผ็ดมากเลย อิ่มอกอิ่มใจเลยวันนี้อิ่มบุญด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยแต่ดูแล้วอบอุ่นดีนะ
นอกจากทานที่นี่แล้วอาจารย์ก็ถามด้วยนะครับว่ามีใครอยากห่อกลับบ้านไหมสรุปว่าทุกคนเลยครับ
มีใครจะห่อกลับบ้านไหมครับ เอาไหมอ่ะกี่คนยกมือเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7เตงห่อกลับบ้าน7คน
หลังจากทุกคนที่มาขอพรที่เทวาลัยได้ทานกันแล้วก็เป็นคิวของเด็กๆทีมงานนะครับทุกคนรู้ไหมครับว่าเด็กๆทีมงานของอาจารย์น้ำหนักขึ้นกันเยอะมากนะครับบางคนขึ้น10กว่ากิโลและบางคน20กว่ากิโลเลยครับ
นี่นะพี่ไว้นี่นะ
มีคนใส่เสื้อคู่
ครับ 10 10ไปเลยจ้า
เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วอบอุ่นหัวใจมากเลยนะครับ หลังจากตักให้ทุกคนเสร็จเรียบร้อยซ้อเวย์ก็ขึ้นมาเสิร์ฟอาจารย์ที่ห้องทำงานครับ แล้วก็มานั่งทานด้วยกัน จริง ๆ แล้วอาจารย์ได้ทานหลังเพื่อนเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ชิมเลย
แล้วอ่ะ
อันนี้คือหม้อแรกเลยนะ
อันนี้หม้อแรกเหรอ
ใช่สองอันคือหม้อแรกหมดเลย
แต่ละหม้อมันต่างกันยังไงคะ
ไม่ต่างกันค่ะเพราะมือนิ่ง
<laughs> ดูสิตั้งชื่อว่าอะไร ขนมจีนอะไร
ขนมชื่อว่าขนมจีนยังไม่นอน
เรียกขนมจีนตีสาม
ใช่ไหมคะ
เรียกขนมจีนตีสามถ้าเปิดร้านขายขนมจีนก็ต้องชื่อขนมจีนตีสาม
ใช่ ถ้าเราเปิดร้านขายขนมจีนจริงๆมันน่าจะเป็นขนมจีนที่ไม่ได้นอนเลย
ไม่จะเป็นขนมจีนที่ขาดทุน
จริง เพราะเครื่องเยอะเครื่องแน่นมาก
อร่อย
ใช่ไหมคะ
และพออาจารย์ได้ชิมทุกคนครับมันอร่อยมากๆ นัวมากๆ นานๆทีซ้อเวย์จะทำให้สักทีหนึ่งแบบนี้นะครับ รู้เลยนะครับว่าซ้อเวย์เหนื่อยมากๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดมากนั่นก็คือซ้อเวย์ยิ้มตลอดที่ได้ทำแล้วก็ดูมีความสุขที่เห็นทุกคนทานแล้วมีความสุขนะครับ รอบหน้าน่าจะรอปีหน้าเลยครับ เพราะว่าซ้อเวย์บอกว่าไม่ไหว แต่ยังไงอาจารย์ขอตัวไปทานขนมจีนก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
อร่อยมาก